เมื่อคืนได้ดูกันหรือเปล่ากับตอนแรกของใจซ่อนรัก
คะ อุ้
โอ้ยบอกเลยโอ้โหเสียงสูงกันเลยทีเดียว
ย ค่ะ
คือกระแสตอบรับดีมากๆค่ะ ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยทีเดียวเอาไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ หลังจากที่แฟนๆ รอคอยมานานแสนนานเลยนะคะ กับซีรีส์ sapphic เรื่องแรกของทางช่อง สาม อย่างใจซ่อนรัก The Secret of Us ค่ะ ที่ได้สองสาวหลิงหลิงคองและออมกรณ์นภัสมาประกบคู่กันนั่นเองนะคะ จะบอกว่ากระแสคู่นี้เนี่ยฮอตมานานแล้ว แต่ด้วยความน่ารักและเคมีที่เข้ากันมากๆทำให้หลิงออมเนี่ยมีแฟนๆ เข้ามาติดตามและสนับสนุนเยอะมากจริง ๆ ส่งผลให้แฮชแท็กใจซ่อนรัก อี พี หนึ่งเนี่ยพุ่งทะยานติดเทรนด์ X ตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
โอ้โห
แถมทุกคนเนี่ยยังออกปากชมด้วยว่าทั้งหลิงหลิงและออมเนี่ยถ่ายทอดบทบาทของพี่หมอ แล้วก็น้องเอิญออกมาได้ดีมากทางนักแสดงและก็ทีมงานทำการบ้านมาดีมากจริง ๆ แล้วเรื่องก็คือแบบ ทันสมัยอ่ะดำเนินไว
เนาะอื ม
อ่าดำเนินไวเมื่อคืนเราได้เห็นทั้งซีนหวานๆจนต้องจิกหมอนและ ซีนแบบข่มไม่คายร้องไห้น้ำตาไหลก็มีเหมือนกันนะคะ
อืม
ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยใจซ่อนรัก The Secret of Us นะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้ผ่านทาง สาม plus แล้วจันทร์หน้าเนี่ยมาติดตามกันกับ
ค่ะ
อี พี สอง นะคะ เวลา สี่ทุ่มนั่นเองทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus รอเลยนะ เดี๋ยวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
จริง
ใช่อุ๊ยดูซีนที่เขาว่าออกดอกไม้ให้
รีบไปตามเลย
เนาะ
กันสิเธอฉันอ่อนละทวยไปด้วยเลยอะ
คนลุกเนอะคู่เนี้ย
เออ